สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน OFFICIAL ครับ พี่น้องเบิ่งเด้อจอ ปาด เบิ่งไกลๆ ปาด ตอนนี้กำลังเซตระบบนะฮะ วันนี้เป็นวันแรกที่ทุกอย่างพร้อมเร็วมาก จักหน่อยดนตรีขึ้นฮ้านแล้วครับ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งจานดนตรีตั้งของครับ แก้ว เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นฮ้านเลยครับ เพราะว่าระบบไฟกับจอเพิ่นแล้วแล้วครับ เป็นมื้อแรกที่ทำได้เร็วมากครับ เร็วอีหลีครับ วันนี้ยอมรับอีหลี สุดยอดมาก ทีมงานของพี่ๆ คอนวอยครับ แต่ว่าก็ขอบคุณ FC ครับ ที่เพิ่นคอยเติมกำลังใจให้ทีมคอนวอยนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยครับผม อ้าว เริ่มไฟส่องฟ้าแล้วพี่น้อง บัตร 200 ครับพี่น้อง ทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ บัตร 200 นะฮะ สุดยอดแฮง อลังการงานสร้าง มื้อนี้ครับ ที่โค้งคาวาซากิ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองครับ หม่องเคยมาเคยเล่น มื้อนี้ตี 3 พี่น้อง บัตร 200 บาทนะครับ จักหน่อยเราก็จะทำการแสดงแล้ว ขึ้นไปตั้งของกันครับ ไปตั้งอุปกรณ์ เพื่อที่จะทำการแสดงนะครับ รถจอดบริเวณข้างฮ้านเฮาก็หลายแฮง นี่ครับ เราก็จะเห็นเวทีแบบ ผมก็บ่ค่อยได้มาเบิ่งข้างล่างเนาะ ปกติจะดูที่คลิปเอานะครับ นี่มื้อนี้ได้ลงมาเบิ่ง ป๊าดโธ่ มันปานนี้อยู่บ่ มันสุดยอดแฮงเด้อ นี่เราก็สิไปเอาของขึ้นเวทีกันนะครับ มันก่อนว่ามือกลองตั้งของไว้ มืดอยู่เด้พี่น้อง ไปเบิดบ่ ขนของ อย่าเพิ่งหนหัวข่อยเจ้า ขนของ นี่ครับ แนวเอาเครื่องดนตรีไว้ นี่ ประมาณนี้ อ้าว ตั้งของไป ไป เอาขึ้นไป
ขยันถ่ายคลิปเลย
ร่อนเงินครับ สั้นๆ แม่นเด้ ร่อนเงิน แม่น บ่มีหยังเลยนอกจากคำว่าเงินช่วงนี้ อ้าว ขึ้นฮ้านแล้วพี่น้อง ไปจั่งซี้ล่ะ มื้อสี่ห้าคลิป ว่ากันไปตามสถานการณ์ เอ้า ขึ้นไปเฮ็ดหยังล่ะเทิงพุ้น เอ้า ขึ้นไปเฮ็ดหยัง เออ ปวดแขนแล้ว มือกลองเอา สู้ชีวิตครับ เต้ยจนบ่ได้พักได้เซา ปีนี้ครับ จารย์เต๋าเฮาจัดหนักอีหลี
ว่าสิพักอยู่
ฮะ พักบ่ได้ บัดนี้ครบแล้วพี่น้อง มันก็เริ่มไปใส่ละอีกผู้หนึ่ง
เอ้า ขึ้นมายัง เอาขึ้นสูงเลย เอาขึ้นมายัง
สูงเลย
ว่า โดดลงไงเบิ่งดู เออ โดดนี่นี่
โอ้
ขึ้นนี่ดิ
ความบวกดีวะ
สูงกับพ่อกล้าโดดไหม อ้าว ไอ้เต้าแมวส้ม
เฮียก็ เฮียก็
แมวส้ม
คือหยัง
โอ้ มีหยังออกไป
ไอ้เต้าหัวปู
เออ อันนี้น่ารัก
โอ้ ผมตรงสลวยเลยนะ
ควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้ว เพื่ออีหยัง
โอ้ ผู้ใดดังไฟอะ
มึงก็บ่อึดได้เห็นน้องบักงอ โอ้ย ล้ม ล้ม ล้ม
มานี่ มานี่
บักห่ามึงเอ้ย สุดอีหลี มึงสุดเลย เริ่มสุดแล้ว ไปหลายเติบแล้ว
ไม่เกิดมาเป็นคนเนาะ
มึง มันไปหลายเติบ มันเห็นคอนเทนต์หลาย มันเริ่มเป็นไปทั่วแล้วมันกันเนี่ย
คอนเทนต์อย่างเดียวเลย
ไปเอาซื้อน้ำแข็งใส่ยายเนี่ยไป
ว่าแล้ววะ
วันนี้มาเบิ่งวิธีการตั้งคลอง
เอ้ย อิหยังเนี่ย เฮ้ย เต๋า
ใบบ่ เอาไปให้คือมึงดู
ติดตัวก็ว่าน้ำเปล่าบ่ได้เลย เฮ้ย ตัวว่าน้ำเปล่า
เออ อันนี้เขาเลย
ตัวว่าน้ำเปล่าบ่ได้เลย
ก่อนอื่นครับ ต้องเคลียร์ของก่อน ก่อนที่จะตั้ง
เอา มันมีขาตั้งของกันผู้อื่นนำติ อุ้ย
อุ้ย จังหวะแทบช็อก
แทบช็อก
เรียบร้อยเลย
แต่ว่า
ไอ้บาส เก็บเงินนะมึงวะ
เอ้ย มึงก็เฮ็ดบาปๆ
เอาไปดี
มึงก็เฮ็ดบาปกูแท้
ดีนะบ่แตก เงินค่าตัวเสียเบิดเลย เอาไปเด้อลูก
โอ้ กูตก เฮ็ดโทรศัพท์กูตกเสีย
โอ้ บ่พอใจ บาสก็บอกว่าดี
ตั้งใจเห็นปะ
โอ้ ถือแก้ม
ไม่ตั้งใจ
ตั้งใจอ่ะ ตั้งใจแกล้งอ่ะ
ใครตัวมันบ่ตัดคลิปแหม เออ มันยังถ่ายต่อได้อยู่
เออ
แทบช็อก แทบช็อก
จังหวะแทบช็อกพอดี
โอ้
นี่เราเอามาปั๊มไว้นะ โม่จีว่านก็บ่ได้เลย
เออ ช็อกโพด
เกี่ยวไปสิ เอาไปเสียเนี่ย
เอาไว้ในใจเสมอ
มันเอาพับเขาบ่ได้ มันแข็งโพด
เอาไปไว้พูดข้างนอกบ่รู้ไหมน้องเอ้ย อันนั้นให้ยังเปล่า
เอาพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ พร้อมแล้ว
กดซับตะไคร้
กดติดต้นซับตะไคร้ เออ ข่ากับ
ใส่ข่า ใส่ไข่ บักเขือเทศพร้อม อย่าลืม
เอามาไหม เอาหลายๆ เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ